ไข่ สบายดีพี่น้อง
สบายดี สวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปเนาะพี่น้องเนาะ บาย
สบายดีเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีน้องเกม
สบายดีน้องเกม โอ้ยมาเห็นไหมมามามาไม่ตื่นมัน
ขึ้นรถก่อนล่ะ
จ้าที่ใครเอานี่ก็เอา
จัดเต็มอยู่แล้วพี่น้องมื้อนี้สิเอากงใหม่ไปปลูกใส่ดินเนาะซื้อมาหมักหลายหนึ่ง อันนี้เป็นต้นมักมี่เรียกว่าต้นขนุน
ดึกยังไง
ส่วนหลายสิเป็นหมกม่วงมีหมกม่วงจับหมกม่วงอย่างแหน่หลายหลายอย่าง ซื้อมาอันนี้ต้นกระเดา แล้วก็กอไผ่
ไป
แล้วก็ต้นพร้าว ต้องใส่รถ
มาเซมือนั้นก็ซื้อมา
ใหญ่ไปพี่น้อง เอาไปปลูกต่อเนาะไปกอไผ่นี่ก็บ่ได้ซื้อดอกเอาอยู่กอเจ้าของมันหลายหลาย ขุดหาคักแน่พุ่น ไปเดินทางพี่น้อง
โอ้ยนั่งลง โอ้ นั่งลงลูก
ไป
เอาไปจับเหรอ บิ๊กจะมา
บ่ไกลไปไหนแล้วนะพี่น้องเส้นทาง
เอาสิว่าเอาสิว่าจับลงไง นั่งลงลูกครึ่งแน่ครึ่งแน่น่ะสิทุก สิลม มันโอยยอมนั่งลง
ว่ายามาคนจี
ไม่ได้มันไปยืน
หอดแล้ว
ไก่บันได
ไกลๆหนึ่ง
ลงไปบ่มีข้าวกินคุณมาขอ <laughs> ขอที่แม่ เออ ลงไปลงไปลง ติดเอา
หอดแล้วพี่น้อง ยินเนาะ
เขาก็ปลูกก่อไผ่ไว้ผ่านถึงเวลา
ฮะ
อันนี้แหละมาสู้มาต้องลง อ่ะเอาไปปลูกน้ำกันพูดน้ำกัน
ลง มือก่อนเอากงใหม่มาปลูกเนาะนะครับเมื่อนี้จัดเต็มอีก เมามาหลายเติบ ไปซื้ออยู่อัน บอนข้าเจ้ากาเบียร์ใหม่เลย
เยี่ยม ก็เอามาหลายก่อแท้ว่าเอามาสองสามก่อ
เอามาปลูก
จะได้หมุนหัวเขาอีกแล้วเนาะ ตรงนี้แต่เด็กน้อย นี่คนมาปลูกต้นไม้
เอาทางไหนเดี๋ยวนี้
บ่มีทางเข้าทอดหัว
รอดหัว
โอ้
พาลูกชายมานำอยากให้สอนให้ฮักธรรมศาสตร์ เอามาปลูกต้นไม้
เอามาโซ่ใช่ละของส่วนเด็กอ่ะลูก
ห้วยงัวกิน
ของ ปลูกต้นไม้คนละอันปลูกช่วยกันง่ายกูกล้วยอีกแล้วเนาะใครบอกเอากูกล้วยมาปลูกไว้หน้าบ้านเฮ้ย
เอาจังไรเดี๋ยวนี้ โอ้ยบ่ล้มโตกูหรอก
ใหญ่
หลมโอ้ยถั่วยังรอดได้
กล้วยเลย
เมื่อกี้ ขนเครื่องก่อนซะ
โอ้ยง่วง
กกหม่วงม่วงจักม่วงหยัง
ฮะ
มักม่วงหยัง
เขียวเสวยกับน้ำดอกไม้แล้วก็สามฤดู แล้วก็
หุยหุยกินของข่อยแล้ว
มารอดข่าวฟากนี้
คุณไปเข้าเบื้องคุณเบื้องแก้หัวเขาจะกิน
แล้วก็สิมารอดหัวเขาเนาะพี่น้องหาเข้า คลิปนี้โดนอีกแล้วโอ้ผลมวนเฮ้ย
นี่นี่เขานี่เขานี่ลูก
มานี่มานี่ค่ะพี่
บอนได้กับอันนี้
โอ้ย เดี๋ยวมาไปเอามา
มาพี่
วีนาวีนา
ฮะเจ้านี่
เอาเลยละ ป้าไวๆ กี้มาเอาลูกข่าวด้วยกีเด้อเอาข่าวว่าเป็นได้นี่ สบายดีลุงป้าอ้าไว้ สบายดีป้าลุง พี่เกมเอ้ย เตรียมเข้า เดี๋ยวบอกมา
นี่ หมากอิหยังก็ส้มผู้
ชมพู
ที่มาปลูกไว้เมื่อก่อน น่าจะติดอะจับอะ
หน่อยจะได้ลงมาแลนแถวนี้ไหม กล่องจำเงินก็ดินสมอนเนาะ ขอย่านพวกเจ้าได้ลงขอย่านเจ้าลอยลงมาลินนี่คือมืออยู่ ยามแรง
มุมสูง <laughs> ภาพมุมสูง
ลืมโลน
ลืมโดน
โหนั้นบ่อยู่ซื่อ
ใหญ่ก็กล้วยกับพี่น้องเอ้ย ปลูกพิษละก็กล้วยใหญ่ง่ายนะ
หากันลงมาบ่นี่
ก็กล้วยด่างตัวนี่
พอจะปลูกบักม่วงไว้แถวนี่เด้
ก็กล้วยด่าง
นี่มันปลูกม่วงเรียบเนาะ
ไปปลูกกงใหม่ก่อนพี่น้อง
เกมอื้อถือมาได้ใส่ มาลูก นี่เริ่มลงมือปลูกละ เริ่มขุด
เอาสิปลูกกอไผ่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ที่ปลูกใส่แจจังซี่ไกอยากสิปลูกเลี้ยนไปจังซี่เนาะ ปลูกเลี้ยนจังซี่เพื่อไว้ว่าให้มันเป็นแถวไป แถวแบบเวลาเราเฮ็ดคอกเป็ดคอกไก่ ก็ มันก็ได้สิได้ห่มไปนำ แล้วก็เหตุผลที่ปลูกห่างกันก็ เขาก็ให้ห่างกัน2 เมตรนั่นแหละ เอามาจากเพื่อน จักได้ยังบ่ ตื่นหัวสิบ่
โอ้ยอีวีน่าย่างแบบบ่สนผาสนจั่ว น้ำบ่ขูดไปเบิดหรอบ่ขา
มันย่างบ่นี่
เป็นอันนี้ไปโทษ
อึบอึบ อึบ อึบ ออก <laughs> ออกเด้อ
ขุดไว้ขุดซอยบาวไว้ เฮ็ดซอยบาวไว้
นี่ ปลูกทั้งปลูกนอนๆจังซี่เนาะ
ก็ปลูกนอน
จากอีแม่แล้วว่าให้ปลูกนอนไว้ บ่ให้ปลูกตรง
แม่นบ่
ก็สิมีเหตุผลหั่นแหละมันก็คันปลูกต้นมันอาจจะมันอาจสิบ่ขึ้นบ่มันอาจสิตายบ่
เอาหน่อมันบ่จัก
ปลูกเอานอมันแหละบางเทื่อก็ได้ พี่เกม มาแล้วบ่
คอย
ต้น
ลุยป่าลุยดงนี่เด้ออีนี่เด้อ
สอง
โอ้
เปลี่ยนมานี่อีก
ต้นนี้มันบ่ทนต้องดึงขาสูงลง
อืม
พวกหยังก็พักให้บ่นี่
อืม
ให้บ่เด้อพวก
ให้ เขาก็จงไว้เนาะเขาบ่ยอมถมดินอยู่บ่ดินเขาบ่หรือจั่งใด
กินได้เนี่ย
ก็จงไว้จั่งซี้วะ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้ว
เอาแล้วถือน้ำดังมันดิ
แม่นบ่
นี่แหละว่าสิเอานี่แหละถ้าบ่ขายถ้าสมมุติจะไปแห้งไหนขัว
แล้วบ่ขายให้
แล้วซะ
คันป้ายคนอื่นซื้อเขาสิมาซื้ออยู่จั่งใด
ก็ผู้นี้ได้สิแหละมีแต่เฮาสองคนนี่แหละ
ฮะ อะไรก็สองข้าง
เราบ่ขายเราก็จะให้
แล้ว ปลูกออกไปโพดเอาไปยัก บ่อยากปลูกแคมหัวอะไรเนาะเดี๋ยวมันสิออกไปใส่ดินเขาเจ้า สอง
โอ้ยถ้าผู้คอย
<laughs> มันย่างมันเบิ่งได้บ่กี่เกมค่ะ คลิปนี้ก็สิยาวๆ
นี่มาปลูกก็บ่เป็นสามีตายสิเลย
กูได้ปลูก แนวง่ามันซื่อๆนะ
โอ้
ปลายมันเอามาหนีบใส่
เริ่มต้น ต้นไม้ที่เราซื้อมาคือมาปลูกผักกระเดา
ต่อไปก็จะเป็นต้นสะเดา สะเดาอันนี้ปลูกหลังบ้านพี่น้อง
ปลูกสุนๆหัว
ตะเวน ตะเวนตะเวนตะเวนขึ้น
โอ้ยเยอะจากกันยามออกมาแน่มันก็ตามกับพวกใหม่เขาจับมันก็บ่กินแต่ว่า
ขึ้น
พี่ยามออกมาอีก
บ่ให้มันต้นใหญ่ดอก <laughs> อันนี้คือต้นสะเดา พอได้กินดอกมัน
แกะออก
ครับ ลงไป
ซื้ออยู่บ้างต้นเท่าไหร่
ต้น10,000
ต้นหนึ่ง10,000ก็ซื้อ
10 ปลายบาทเนาะ
33 บาท เงินขึ้นเงินแพงได้ เงินมันแพง
ได้บ่ เดียวบ่เดียวเนี้ยมันก็
ยังดีถึงอ่ะ
กกบักขาม กกลำไยข่อย
แน่ แน่เก็บใช้เดี๋ยวนี้แค่แล้ว
มันบ่เฮ็ดหยัง
ลูกอยู่น้ำจ้าโต๊ะมา
นี่กกหมักลำไยที่สนิงมาปลูกแม่นเนาะ ยังบ่เหี่ยวมันก็ขึ้นยอดขึ้นเลย ปลูกไว้หั่นบ่
เป็นเซยเด้ ต่อไปเด้
เป็นบ่
เสียหยามซื่อๆ ต่อไป
ปลูกไว้ไสกระเดาไว้นี่บ่นี่
ฮะ
จะไปปลูกสวนบ่
สนนั่นดิ สนซะคนละสนซะ เพราะฉะนั้นเป็นดักแลนด้วย
โอ้ยมันเหมาะแก่การปลูกบักพร้าวหลายกว่า
เออเขากับปลูกเสริมใส่ได้ บ่เป็นหยัง มันบ่ได้ห่มแห้งดอก กกสะเดา แนะนำปลูกกกอีหยังแน่เนาะ แบบเขาเจ้ามักปลูก กินแบบนั้น
อันนี้เรา นิยมเราสิปลูกแต่ต้นไม้กินหมากเนาะพี่น้องเนาะส่วนหลาย เพราะว่า ของเอบ่ค่อยได้อันนี้แหละเอาต้นไม้กินหมากในยามวิกฤตแบบนี้แล้วก็สามีมักแบบนี้แหน่มัก เอาต้นไม้กินหมากนี่เนาะ เอาน้ำกวดกวดหูใส่มันเลยติ
มันมีแล้วนะ รูปไปทำอยู่นี่
มาข้อยสิปลูกกกบักมี่บักหยังข้อยกัน
เดี๋ยวมีกกคูนอยู่นี่ ย้ายไปปลูกหน้าบ้านนะ
งามได้บ่
ต่อไปก็สิเป็นต้นขนุนเนาะพี่น้อง หรือว่าต้นมักหมี่นั่นเอง ซื้อเฮาซื้อราคาเท่าไหร่ก็
30,000 40,000
ราคา100กว่าบาท100ปลาย
แพงนะต้นไม้บ้านเรา
40 กว่าพัน มันแพงนะพี่น้องต้นไม้ อยู่บ้าน ก็มี เอาอาปาดุ้งหรือว่าเอื้อยอายเพิ่นก็แนะนำเข้ามาหลายคนอยู่เนาะ ให้ปลูกต้นไม้กินหมากได้หลาย ว่าจะเป็น ต้นขนุนจังซี่เนาะต้นหมากยุ่มหมากอิหยังหมากม่วงหมากหยังจังซี่หลายอย่างหลายแนวเนาะ หมากยุ่มหมากพร้าวหั่นแหละพี่น้อง หลายๆอย่าง ก็มาปลูกจัดเต็มอีกมื้อนี้เหมามาหลายเติบเนาะ เพราะว่าดินทุกส่วนเราต้องสิแบบ วางแผนดีๆพี่น้องแล้วก็สิใช้ประโยชน์ให้มันเต็มที่เนาะ ที่ปลูกกอไผ่ เลี้ยนขนานกันแบบนี้ก็แบบ ถ้าว่ามันติดมันเป็นเบิดคุต้นก็แบบจะเฮ็ดคอกไก่จังนี้เนาะพี่น้อง ก็เฮาก็อาศัยแบบเป็นโฮมเลยหั้นนะ เพราะว่าไก่มันมักอากาศเย็นๆคือเป็นไก่พันธุ์ไข่จังซี่มันมักอากาศเย็นก็เลยต้องปลูกกอไผ่เป็นแถวไป เป็นสองแถวขนานกัน ใช้ประโยชน์ได้ เบื้องนี้อาจสิเป็นไก่พันธุ์เบื้องนั้นก็ส่วนไหนอาจสิเป็นไก่ลาดจังซี่นะพี่น้อง แล้วก็จะปลูกกกล้วย หรือว่าก็ ขุดเป็นคลองก็ได้เนาะคลองน้ำ
เออจะคุดเป็นคลอง
ฮะ
จะได้จะคุดเป็นคลอง
แค่นี้แหละ จักสิวางแผนจะได้ยังบ่ทันคิดบ่ทันออกอยู่ <laughs>
มีทุนก็คิดออก
บ่ขุดเองนี่แหละขุดน้อยๆบ่ได้ขุดใหญ่
เอาพันธุ์หยังปลูก
เป็นไปตามคาดพี่น้อง <laughs> เอาบ่ยอมย่างเลยดิ แบบบ่พอข้าวหรอกเพิ่นก็สิให้อูบอยู่หั่นแหละบ่ยอมย่างนะบัดนี้
บักหญ้าท่วมหัวมัน
<laughs>
บักหญ้าก็เพิ่นละทางสายนี่
มาแจกหัว ปลูกใส่หมองใด
นี่
มานี่ต่อไปกกพร้าว ต้นพร้าวเลยมาสองต้น ปลูกที่ไส
ปลูกใส่กกเสาซื้อติกกเสานี่แหละ
นี่อ่ะคือ กกอีหยัง
บ่แม่นกกเสานะ
นี่
ยับไปอีก
ปลูกที่อะไรเนี่ย ตาย
ยับไปอีก
นี่แหละ
เออ
ปลูกใส่น้ำมันสิบ่ตายบ่เนาะ
มันสิไปตายมันอยู่กับน้ำแบบนั้น เออ
ได้กกพร้าวมาสองต้น
พี่กิน
ปลูกมิถนะ
ติดหัวโพดบ่จักเคยย่านใบไปงานเขา
มันก็เป็นบักพร้าวนี่ละคุณ
บ่ย่าน กะ อันใบมันยาวๆออกไปงานเพิ่นหั่นเด้ยับเข้ามาอีก
บ่เป็นหยัง
โอ้ย
กกพระเฮ้ย ก็ไปเด้ไป
ไปก็บ่อยากให้ไปหั้นแหละเพิ่นสิเว้าให้
พอพี่
ยับมาอีกหน่อยหนึ่ง เออ
ใส่คุ้มซะ บ่ส่งสิเป็นดอกมิง
มันน้ำบ่
น่ะ ปลูกที่เทิงเอา
พี่
ปลูกที่พี่ซะ ว่าเฮาถมเฮาจังใส่ประโยชน์ได้ จังค่อยเฮ็ดใหม่ มันยังดุบอยู่ อย่ามันบ่ติด
อึบโอ้ยเมื่อยแม่เมื่อยละ เห็นบ่ยอมย่างเฮ้ย ขุดไว้เดี๋ยวค่อยปลูก เปลี่ยนกันขุดโดยขึ้นยืนก็บ่ยืนมานี่ มีแต่อยากนั่งหมู่ เลยลูก เดี๋ยวค่อยปลูกเอง
ใบใช้แบบอีกอันหนึ่งเลย
อันหนึ่งบ่เอา ลูก นั่นแหละใกล้กอไผ่เดี๋ยวปลูกไว้ข้างหลัง กอไผ่อีก ติดกันยับขึ้นมาอีกก็ได้
นี่แหละพี่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ปลูกไว้เทิงนี้ก็ได้บัดหันเฮาเฮ็ดห้องน้ำเฮากับมันก็ซ้ายน้ำมันก็ไหลลงนี่เด้อเนี่ย มันไหลลงให้หน้าเด้อ คันเฮ็ดห้องน้ำแถวนี้ ห้องน้ำมันก็ ใจน้ำมันก็ต้องไหลลงนี่อยู่แล้วไหลลงให้หน้าเขาเจ้า บัดนี้ก็สิเป็นต้นม่วงเนาะพี่น้อง เป็นมะม่วงหยังมะม่วงเขียวเสวยบัดนี้
เขียวเสวย
ตอนนี้เป็นมะม่วงเขียวเสวย
แล้วก็ ต่อไปมันน้ำดอกไม้
ปลูกเลี้ยนกับคันหัวอยู่ บ่นี้สิบ่แม่นประตูทางเข้าหรอกพี่น้อง
กล้วยด่างได้ดิ
ประตูทางเข้าอยู่ทางกลางเฮ็ดใส่ทางกลางบ่อนเสาไฟ ปลูกเสน่ห์เสน่ห์
เห็นไหมเขาว่าลุงมาปลูกต้นไม้ซื้อได้กล้วยด่าง
<laughs> กล้วยด่างวะ
อ้าวใบมันคือเป็นฟูนี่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 
กล้วยด่างใหญ่สิย้ายออกแล้วเด้อ สิย้ายไปได้งามๆมันปรุงใหม่ สิย้ายไปใส่หลังบ้านปลูกพิษแล้วพี่น้องเอ้ย
ให้ค่ะปลูก
<laughs>
ได้ลงมาปลูกกับไผ่ปลูกลงมาก็เก๋ไหมเนาะ
บ่มาปลูกกับอาบู อาบูได้แล้วว่าปลูกใส่นี่ก็ได้ใส่นี่ก่อน
ข้านย่างไก่
<laughs> เป็นกูอันนี่นะ
เป็นเนี่ยมันหาบัวใหญ่เนาะบัวงาม ปลูกแล้วปะ
มันก็ซ้ำนี่แหละบัดนั้นมันก็สูงขึ้นสูงขึ้นก็กล้วยเนี่ยมันหากับถอดหยอถอดหยอ ไอ้คุ้มหนึ่ง ปลูกแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย โซนนี้เป็นโซนหลังบ้านเนาะ หลังบ้านเมื่อกี้ใหญ่ก็กล้วยจากหน้าบ้าน บ่าวกี้ใหญ่ กกกล้วยจากหน้าบ้านมาหลังบ้านพี่น้อง มาไว้เป็นโซนนี้เนาะ มาไว้โซน ซื้อกับกอไผ่ที่ปลูกไว้ โอ้ ตะเวนพวมตกภูพี่น้อง นี่ก็กอไผ่ปลูกเลี้ยนใส่กันเลย ปลูกเลี้ยนใส่กัน คนละภาค เบื้องนี้กอไผ่ เบื้องนี้กกล้วย แล้วก็แถวกลางเฮาอาจสิเฮ็ดหยังใส่ก็ได้เนาะ เนี่ยแล้วบ่ ฮ้าย เมื่อย ฮ้อน โอ้ บรรยากาศดีๆ พี่น้อง ตอนแลงนาน มันสิมาอีกแล้ว
เนี่ย
อันนี้
ฝน
เออ
ให้มาโลด
มันสิมาอีกแล้ว อ๋อ บรรยากาศดีดี
ตกลงมาจากทางนั้นเมื่อกี้
ทางไหน บรรยากาศดีเบื้องนี้ก็ตะเวนตก งามๆ เอ้า คลิปนี้ก็สิขอลาขอปิดไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ สบายดีพี่น้อง